บอย ปกรณ์ คอมเมนต์ห่วงใย หน่อง ธนา ชวนสงสัยหรือข่าวลือเป็นจริง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมาสักระยะสำหรับ แพรวา-ณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์ กับ หน่อง ธนา แฟนๆ จะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง แต่จู่ๆ ตอนนี้ทั้งคู่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ หลังไร้รูปคู่ ไม่ลงสตอรี่ถึงกันแบบที่ผ่านๆ มา ล่าสุด หน่องโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพตัวเองยืนกลางหิมะพร้อมแคปชั่น เมื่อความจริง คำว่ารักมันไม่ชนะทุกอย่าง เพลงทุกคน เพลง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้อง คนดังและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือพี่ชายที่แสนดีอย่าง บอย ปกรณ์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ไม่ไหวบอกไหว ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเอ๊ะ คอมเมนต์ห่วงใยแบบนี้หรือว่าข่าวลือจะเป็นจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตาม แต่รอฟังเจ้าตัวออกมาพูดจะดีกว่าจ้า